สวัสดีค่ะ ที่นี่เจ้น้อยกับแมวจี๊ดนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่แมวนะคะทุกคน วันนี้เจ๊จะมาเล่าเรื่อง เวลาเรามีอายุมากขึ้นเนาะทุกคน เงินก็ไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะ แต่ว่าเงินก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นใช่ไหม คืออยากซื้ออยากกินอะไรมันก็ได้กิน แต่ธรรมชาติน่ะจะเป็นการบำบัดที่ดีที่สุดนะคะทุกคนเวลามีอายุ อย่างเฮียนี่ก็ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะ เฮียก็ยังดูแข็งแรงอยู่ จริงๆแล้วเฮียไม่ได้ออกกำลังกายนะคะทุกคน เฮียเพิ่งจะมาออกกำลังกายตอนอายุเจ็ดสิบสาม เพราะว่าทำไม เพราะว่า หัวใจมันเต้น เขาเรียกอะไรอะ คือหัวใจมันเต้นไม่ค่อยปกติ หมอก็เลยบอกให้ออกกำลังกาย แต่ว่าถ้าหมอไม่บอกก็คงจะไม่ออก คือจริงๆแล้วอ่ะเฮียเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกาย ขี้เกียจตื่นออกมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพอต้องการอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น ก็ มาออกกำลังกาย มาเริ่มกิน แบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ย นี่มาเริ่มกินผลไม้มาเริ่ม อยู่แบบธรรมชาติ ร่างกายอารมณ์อะไรมันก็ดีขึ้นใช่ไหมทุกคน ถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เราไม่อยาก เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเนาะไม่อยากมีโรคประจำตัว อาหารนี่ก็สำคัญนะทุกคนจิตใจนี่สำคัญมากเลย อาหารนี่สำคัญยังไงถ้าเราเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์เนาะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องกินเยอะ อย่างอย่างเฮียเนี่ยไม่ไม่กินเยอะนะ เฮียนี่กินข้าวน้อยกินน้อย ไม่ค่อยกินเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าอายุเยอะก็ได้แต่ว่าปกติก็ไม่ก็ไม่กินนะ อายุห้าสิบหกสิบนี่แกก็ไม่ไม่ได้กินเยอะนะ อันนี้ปลูกเองนะคะพุทรา <laughs> พอกินได้ไม่หวานเดี๋ยวปีหน้าทำใหม่ปีนี้แบบเราไม่รู้วิธีไงทุกคน ไม่รู้วิธี ก็สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะทุกคน เราต้องดูสุขภาพเราต้องมีวินัยวินัยแบบไหน นี่ไงออกกำลังกาย <laughs> คนที่ขี้เกียจออกกำลังกายเนาะ อ่า ส่วนมากจะหาเงินไปให้หมอ ส่วนมากนะอย่างเจนี่เจก็ ห้าสิบบวกบวกเนาะเจ๊ แต่เชื่อไหมว่าเจ๊ก็ดูแลร่างกายนะ ดูแลสุขภาพ อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะดูแลมาตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นสาวแล้ว ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดแล้วนะ จริงๆอ่ะดูแลเรื่องอาหารการกินเนาะ เพราะว่าเจ๊อ่ะ ไม่อยากไปหาหมอ แต่มันก็ช่วยได้นะทุกคน บางคนอ่ะอาจจะคิดว่า ถ้าออกกำลังกายเนี่ยมันต้องเป็นชั่วโมงขึ้นหรือว่าสามสิบนาทีขึ้นไม่ใช่นะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยปั่นจักรยานเนี่ยเชื่อไหม เฮียปั่นได้แค่นาทีเดียวนะ มันก็แทบตายแล้วนะเนี่ย <laughs> แค่แกปั่นนาทีเดียวเนี่ยแกเกือบตายเลยนะ หายใจแทบไม่ทันเลยนะเนี่ย มันก็ห้านาทีก็ได้สิบนาทีก็ได้นะคะทุกคน หลายคนว่าโอ้ยไม่มีเวลาไม่มีเวลา อันนั้นมันคือการแก้ตัวนะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเราจะหาเงิน ไปให้หมออย่างเดียวนะ เราจะหาเงินเข้าโรงพยาบาล ถ้าเกิดว่าเราอายุหกสิบเจ็ดสิบสมมุติว่าเราไม่มีโรคประจำตัวนะ มันดีนะ ถ้าไม่เราไม่มีโรคประจำตัว
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ